ก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับนะกับผมจะมาสอนวิธีการนะครับนะที่จะแบบว่าเฮ้ยพี่ไอเทมของผมอ่ะมันโดนลบอ่ะพี่แต่ผมอยากได้ Robux ผมคืนอ่ะเพื่อเอาไปซื้อไอเทมอื่นอ่ะมันต้องทำยังไงอ่ะพี่แบบนี้นะครับนะที่ ผมอ่ะโดนลบออกไปนะครับนะอะไรนะอันนี้นะครับนะเนี่ยพี่ผมโดนเอเนี่ยลบออกไปอ่ะพี่ผมแบบอยากได้ Robux คืนทำยังไงอ่ะพี่ก็คลิปนี้วันนี้จะมาสอนกันเลยนะครับนะที่ผมได้ Robux คืนคือประมาณนี้เลยนะครับนะสี่ร้อยสี่ Robux เนาะก็อย่างแรกนะครับนะในมือถือกับในคอมนะครับก็คล้ายๆกันนะครับนะคือให้เราเข้าหน้าหลักแบบนี้ก่อนนะครับในมือถือก็ให้หาปุ่มนี้ทุกคนเห็นไหมไอ้รูปสี่เหลี่ยมๆเนี่ยในคอมก็หาแบบนี้ครับกดเข้าไปเลยอย่างแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนทำการหาคำว่า Robux ตรงนี้ครับทุกคน
Oh my god!
Roblox Roblox แล้วตามด้วย Robux ตรงนี้ครับแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วให้ทำการกดไอ้ปุ่มเนี้ยทุกคนก็กดสีขาวๆกดไปเลยเสร็จแล้วมันจะบอกว่าอ่าตอนนี้เราขอคำร้องเสร็จแล้วมันบอกว่าตอนนี้นะครับนะมันกำลังจะแบบโน้ตไปแล้วก็เหมือนกำลังจะเอา Robux ให้เรานะครับนะก็รอวันถึงสองวันนะครับเดี๋ยวมันจะให้ Robux เราเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนไปทำการนั่งดูเยอะๆนะครับนะแบบเลื่อนเปิดไปฝั่งขวานะครับนะเปิดไปดูไปเรื่อยๆเลยครับว่ามีคำว่า Robux ตรงไหนก็กดเข้าไปนะครับไม่งั้นมันจะเสีย Robux ฟรีนะทุกคน ก็หาเนาะอันนี้ผมไม่มีนะ ก็หาคำว่า Robux นะครับเห็นไหมตรงนี้ คำว่า Robux กดเข้าไปเลยแล้วก็กดอันนี้เหมือนเดิมทุกคน เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บแค่นี้เลยทุกคนนี่นะพอเราเลื่อนหา เออมันมีอีกไหมเนาะเราก็เลื่อนหานะครับนะ พอแบบนี้เลื่อนหาอ้าวเจอแล้วแบบนี้ใช่ไหมกดเข้าไปกดแบบนี้ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยทุกคน ก็ให้รอประมาณวันถึงสองวันนะครับนะถึงจะได้ Robux คืนมานะครับไม่ก็ห้าถึงหนึ่งอาทิตย์เนาะสำหรับผมนะครับผมรอประมาณห้าวันนะครับ Robux เข้านะครับนะก็คลิปจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับนะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับก็ see you again นะครับผมบ๊ายบาย